สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NumfonGypsy เพจดวงดาวชีวิตความรัก และขอขอบคุณท่านที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นข้อความจากไพ่ถึงคนเกิดวันอังคารนะคะ ก็จะเป็นทิศทางและก็เรื่องราวที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคม 2563 คลิปนี้ก็คือล่าช้าไปพอสมควรละ ปกติจะทำล่วงหน้า แต่อันนี้ก็ <laughs> แต่ก็ยังอยู่ในกันยาเนาะ ยังไม่เริ่มตุลา มาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะ คนวันอังคาร ไพ่ประจำตัวได้เป็น อัศวินไม้เท้า เป็นเรื่องราวของการลงมือปฏิบัตินะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานหรือเรื่องราวใดก็ตาม ส่วนพลังงานใกล้เคียง ก็ยังคงเป็นควีนไม้เท้า เกี่ยวข้องกับงานอยู่เหมือนเดิม อาจจะได้เกี่ยวข้องกับสตรี ผู้หญิงที่เก่งเรื่องด้านการงานที่คุณจะต้องไปทำงานด้วย หรืออาจจะเป็นเจ้านายก็ได้นะ ดูจะเกี่ยวข้องกับงาน ทีนี้มาดูซิว่า อนาคต ว้าว ไพ่อนาคตดีนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้น The World คือประสบความสำเร็จดีงามนะ คนวันอังคาร อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้อังคารยังอยู่ในราศีเมษนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรู้สึกสบายๆ แต่ว่าเริ่มเดินถอยหลังหรือยังไหนขอดูก่อนนะ อังคารเริ่มเดินถอยหลังนะคะ อยู่ในราศีเมษ แต่ก็คือถอยหลังอยู่ในบ้านของตัวเองแหละ ก็รู้สึกสบายอกสบายใจนะ ถ้าถอยหลังอยู่ในบ้านของตัวเองอ่ะ จะรู้สึกเหนื่อยๆ ไม่กระตือรือร้นสักเท่าไหร่นะ ช่วงนี้ แต่ว่าเหมือนกับพลังงานของคุณมันมาแบบว่าให้คุณต้องออกไปเนี่ยเดินทาง ทำนู่นทำนี่ทำนั่น กิจการงานทุกสิ่งอย่าง ต้องลงมือปฏิบัติ จะมาเอื่อยเฉยอยู่ไม่ได้นะ ไหนตำแหน่งคู่ครองได้เป็นเดวิล โอ้ เดวิลก็เป็นความรักที่แบบมีความรักกันแบบเหนียวแน่นน่ะ มีหึงหวง มีคือเหมือนผูกกันไว้เห็นไหม ไม่ไปไหนอ่ะ ส่วนตำแหน่ง โอ้โห ลูกน้องบริวารก็ได้เป็น คิงไม้เท้าอีก ไม้เท้าไป3ใบเลยอะอัศวิน ควีน และคิงมา เพราะฉะนั้น ช่วงเดือนตุลาของคุณเนี่ย เน้นงานเป็นหลักนะคะ ไหนมาดูสีอนำตำแหน่งที่คาดหวัง เด็กถือถ้วย ก็รู้สึกดีอะ ตำแหน่งปัญหาคืออะไร ไหนดูหน่อย ปัญหาคือ อ๋อ <laughs> ปัญหาคือความรักเหรอ ว่า มิตรภาพความสัมพันธ์ของคนสองคน มองว่าคุณอาจจะออกไปทำงานเยอะ แล้วก็ทิ้งคู่ของคุณไว้เนี่ย ทำให้น่าจะมีอารมณ์ของความหึงหวง เข้ามานะ แก้แบบไหน ทำงาน ยังคงมุ่งมั่นด้านการงานอยู่เหมือนรอ แต่เป็นไพ่ดีหมดนะ ก็คือกำลังมองว่าพลังงานไม่ได้แย่มาก คือไม่ได้แบบต้องอะไรแบบเนี้ย ความรู้สึกในใจ โอ้ดีมากเลย เป็นแบบใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือผู้อื่น อะไรอย่างงี้ อาจจะแบบปัญหาของคุณคือความมีน้ำใจแหละเนี่ย เพราะว่าสองถ้วยมันตกตำแหน่งปัญหาน่ะ มิตรภาพของคุณการช่วยเหลือผู้คนอะไรเงี้ย เนี่ยชอบช่วยคน มันอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนแล้วก็มีปัญหาได้นะ แล้วไพ่สรุปได้เป็นเด็กดาบ เนี่ยเขาก็บอกว่าแบบบางครั้งบางอย่างอะไรเนี่ยที่มันยืดเยื้อแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ที่มันยืดเยื้อแล้วมันทำให้คู่มีปัญหาหรือว่าความใจอ่อนมากเกินไปมันทำให้คุณมีปัญหาเพราะฉะนั้นไพ่สรุปเขาเหมือนเป็นเด็กดาบ เด็กดาบมันเป็นไพ่ของเด็กเขาเรียกว่าเด็กที่ตัดสินใจด้วยความว่องไวใช้ตรรกะความคิดเป็นหลักไม่ได้ใช้อารมณ์ความรู้สึกนะแต่ทั้งหมดเป็นไพ่ไม่ได้แย่เพราะฉะนั้นการที่อังคารถอยหลังอยู่ในบ้านเนี่ยก็ดีกับคุณอยู่สถานการณ์ไม่ได้แบบว่าร้ายแรงอะไรประมาณนี้เพียงแต่ว่าถ้าคุณทำงานมากเกินไปในบางคนที่มีคู่นะถ้าคุณทำงานมากเกินไปแล้วคุณไม่ได้สนใจคู่ของคุณอะทำให้เนี่ยมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์เข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเขาเรียกว่ามีปากมีเสียงมีความหึงหวงมีปากเสียงกันบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าน่าจะบริหารจัดการได้แหละไม่ยากเย็นเนาะ ไหนลองมาถาม นางฟ้าหน่อย ความรักเป็นยังไง ต้องทำยังไงคะ ขอทางแก้หน่อยนะ Flirt นี่ไง เห็นไหม ต้องเอาใจใส่ดูแลคนรักหน่อยนะ เขาเรียกว่า flirt ใส่คู่ ดูแลเอาใจใส่บริหารเสน่ห์ของคุณกับคู่ตัวเอง อย่าไป flirt กับคนอื่นเนี่ยเห็นไหม ไพ่สองถ้วย มันแบบ ตกตำแหน่งปัญหาน่ะ เรียกว่า อาจจะแบบ ใจดีมากเกินไปไปช่วยคนนั้นคนนี้จนมองกลายเป็นว่าคุณเป็นคน <laughs> เจ้าชู้ได้ เพราะฉะนั้นก็ ถ้ามีคู่ก็หันกลับมาดูแลคู่ตัวเองนะ อ่ะทีนี้ พระจันทร์อยากแนะนำอะไรสำหรับคนเกิดวันอังคารในเดือนตุลา New Moon in Sagittarius โชคอยู่ข้างคุณแล้ว ว้าว ลมเขาเรียกว่าอะไรนะ วงรอบใหม่ของพระจันทร์ วงรอบใหม่ของสิ่งที่คุณจะต้องทำ ในราศี Sagittarius ก็เป็นราศีของการเดินทาง การติดต่อสื่อสาร การ ถ้ามันจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยนะ การศึกษา ขั้นเขาเรียกว่าขั้นสูงขึ้นมาอีก ถ้าเป็นพวกนักเรียนนักศึกษานะ ก็จะเป็นการอะไรถ้ามีคนไปสอบหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบสามารถไปเรียนต่อต่างประเทศได้ประมาณนี้ วงรอบใหม่นะNew Moon แล้วก็จะมีโชคเข้ามาด้วยนะคะ คนวันอังคาร เพราะว่า โชคเนี่ยจะอยู่ข้างคุณแล้วละสำหรับเดือนนี้ ก็เป็นพลังงานที่ดีไม่ได้มีอะไรที่จะต้องกังวล เพียงแต่ว่า ถ้ามีคู่ก็หันกลับมาดูแลคู่นิดนึง อย่าแบบเอาแต่ทำงานจนทิ้งเขาไว้โดยที่ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาแหละ ประมาณนั้น เนาะ เอาละ นี่คือพลังงานของคุณในช่วงเดือนตุลาคม 2563 นะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้นะคะ เมื่อคลิปใหม่ๆมาก็จะได้ทราบก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย